เดินหน้าถ่ายทำกันอย่างต่อเนื่องสำหรับละครโรแมนติกดราม่าของพระนางเคมีเข้ากันเข้ากันอย่างมาร์กี้และเกรทใต้เงาจันทร์วันนี้จะพาทุกคนมาพบเบื้องหลังการถ่ายทำในฉากที่ทั้งคู่ต้องเจอกันครั้งแรก โดยทั้งสาวมาร์กี้และหนุ่มเกรทนั้นบังเอิญใจตรงกัน ชอบกระเป๋าใบเดียวกันซะด้วย แต่บัตรเครดิตของสาวมาร์กี้ดันรูดไม่ผ่าน หนุ่มเกรทได้โอกาสจึงซื้อตัดหน้าซะเลย แค่เจอกันครั้งแรกก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องปะทะคารมกันซะแล้ว ด้านสาวมาร์กี้จะทำอย่างไรต่อละทีนี้
เป็นฉากที่พระเอกนางเอกได้เจอกันครั้งแรก
เอ อ
มาแย่งกระเป๋ากันก่อนเลยจ้า ผู้ชายมาแย่งกระเป๋าผู้หญิง
ไม่ใช่ อันนี้มันคือในเรื่องเนี่ยเราถ่ายทำกันมาเนี่ยเราเจอกันมาเยอะแล้วล่ะแต่วันนี้ต้องย้อนกลับมาถ่ายทำตอนที่1ฉากที่3เงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพิ่งเจอกันครั้งแรกก็มีแบบว่าจังหวะอาจจะยังแบบมันเหมือนมันรู้จักกันมาแล้วอะไรเงี้ยเราต้องแก้กันบ้างต้องปรับกันบ้างให้เหมือนกับแบบเพิ่งเจอหน้าเขาครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงก่อน
ปรับนิดนึง ค่ะ ไม่เคยเจอกันมาก่อน ฝากไว้ด้วยนะคะ ดูละครเราตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะ ห้ามพลาดฉากนี้เด็ดขาดเพราะว่ามันแน่นอน
เกรทกับกี้ผมว่าก็ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ ก็ฝากฉากนี้แล้วก็ฝากอีกทุกๆฉากเลยนะเรื่องนี้สนุกสนานมันมากแน่นอนครับเกรทกับกี้ไม่ธรรมดาแน่นอนทางช่อง 3นะครับใต้เงาจันทร์
ค่ะ ใช่ ใต้เงาจันทร์
สำหรับฉากในวันนี้ยกกองกันมาถ่ายทำในห้างสรรพสินค้าทำให้ได้รับความสนใจจากแฟนๆละครช่อง 3 และแฟนคลับของสาวมาร์กี้กับหนุ่มเกรทอย่างมาก อย่าลืมติดตามชมความสนุกของคนทั้งคู่ได้ในละครใต้เงาจันทร์ทางช่อง 3 เร็วๆนี้ค่ะ ปวิรสาประดิษฐ์สอนรายงาน